สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ จานแยครับ BOONLERT SUB BASS นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การต่อ ใช้งานของมิกเซอร์จิ๋วนะครับ เราได้มิกเซอร์จิ๋วนะครับ มาหนึ่งตัวนะในจะมาทดสอบดูนะครับ การใช้งานว่าศักยภาพของ มิกเซอร์ ที่เขาว่าจิ๋วแต่แจ๋วนั้น จะสมราคาหรือไม่ครับ นี่ได้มาในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ มิกเซอร์นะครับ ยี่ห้อ อะไรไม่รู้ฮะดูเองนะครับ รุ่น อี คิว ห้าห้าศูนย์สอง นะครับ แล้วเรามาต่อกันเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตา มิกเซอร์ อี คิว ห้าห้าศูนย์สอง ครับ มีช่องเสียบไมค์นะครับ สองช่องครับ สอง channel นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม เพิ่มไฟนะครับ ปุ่ม บวก สี่สิบแปดโวลต์ไฟ phantom ครับกรณีใช้ใช้ไฟเลี้ยงไมค์นะครับ นี่ปุ่มปรับ gain นะครับ High ครับ กลางแหลมครับ Low ครับ เบสครับ อันนี้คือ volume ประจำ channel ครับ สมมติเราใช้ไมค์ช่องนี้เราก็ปรับเพียงช่องนี้ช่องเดียว ครับ ถ้าใครต่อสองช่องก็สองสองคือ ปุ่มปรับช่องใครช่องมันนะครับ อันนี้เอฟเฟกครับ เราใช้เอฟเฟกก็จะกด ไม่ใช้แล้วก็กดขึ้นครับ สอง channel นะครับ ใหม่ ก็มี line line input นะครับ แบบ jack phone นะครับ แล้วก็แบบ สาย อาร์ ซี เอ ขาวแดงครับ สายขวานะครับ อันนี้ main out ครับ jack phone main out ครับ ซึ่งเราเตรียมไว้แล้วครับ jack phone แบบนี้นะครับ ตัวละตัวละสิบห้าบาทครับ ซึ่งเราจะจะต่อจาก main out เข้าไปที่แอมป์ขยายตัวนี้นะครับ สายที่เราจะเตรียมนะครับ คือสาย แจ็ค อาร์ ซี เอ ในแบบนี้นะครับ สามจุดห้า เราเริ่มจากจากต่อจากโทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ผมใช้ถ่ายอยู่นะครับสมมติว่าผมเสียบกับโทรศัพท์แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ ขาวแดงนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เสียบกับโทรศัพท์ครับ ส่วน main out นะครับ ที่ต่อจากมิกเซอร์ไปที่แอมนะครับ ใช้สายแบบนี้นะครับ อันนี้หนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้น สองคู่นะครับ เสียบไปเลยครับ อาร์ แอล นะครับ ขาวแดงครับ อันนี้เป็นแจ็คโฟนแบบแจ็คแปลงนะครับ ตัวละสิบห้าบาทนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ไปต่อที่ แอมป์ขยายนะครับ แอมป์ขยายนะครับ ทุกรุ่นนะครับ จะมี line in อยู่นะครับ ส่วนของผมรุ่นนี้ครับมันจะมี line in นะครับ นะ อันนี้ line out นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ อันนี้ใช้ ไปเสียบ อี คิว หรือว่า คอร์สนะครับ ปีคอร์สครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ เรามาที่ line in นะครับ ครับ จาก จาก line out ของมิกเซอร์นะครับ เข้ามาที่ line in นะครับ ช่องไหนก็ได้ครับ ของผมรุ่นนี้มีสองช่องครับ จะเสียบไปนะครับ ขาวแดงไปเลยนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟน เป็นรุ่นนี้ใช้ได้เป็นไมค์สายนะครับ ไมโครโฟนถูกๆครับ เสียบไว้เลยครับ ถ้าต้องการใช้ครับ มิกเซอร์สอง channel นะครับ ไมค์สอง สองช่องนะครับ ปุ่มปรับ gain นะครับ กลางแหลมนะครับ เบส เอโคนะครับกรณีใช้เอโคอันนี้เป็น volume ประจำ channel ครับ สมมติเราใช้ช่องนี้แล้วก็เร่งช่องนี้ครับ เราก็ปรับเอาเลยครับ ใช้สองช่องก็ปรับสองช่องครับ อันนี้ volume สำหรับใช้ แฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าบลูทูธนะครับ เราก็จะใช้การปรับ ช่องนี้นะฮะ ครับ หรือว่า ต่อกับโทรศัพท์ เราก็จะใช้ช่องนี้นะครับ ในการปรับ ปรับ gain นะครับ ปรับความถี่ครับ ปรับกลางแหลมปรับเบสช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ สองตัวนี้เป็นตัวปุ่มเพิ่ม Echo นะครับ อยากได้มากได้น้อยเสียงก้องครับ อันนี้เป็น main volume main ครับ volume volume หลักนะครับทั้งคือเร่งเร่งทั้งหมดเลยฮะ ตัวแดงนี่คือเร่งเร่งทั้งเครื่องนะคือเร่งทุกช่องครับ เป็น volume main ครับ ตัวนี้เป็น volume หูฟังครับ ชัดเจนนะครับหูฟัง แล้วเรามา ต่อไฟดูครับ รุ่นนี้ใช้ไฟ สิบ สองโวลต์ครับ แบบนี้นะ นี่ฮะ ให้ ก็มีอันนี้เขาแถมมามีมาให้นะครับอุปกรณ์ ก็เสียบเหมือนเสียบโทรศัพท์ครับ เหมือนเสียบโทรศัพท์เลย อ๋อเสียบแล้วนะครับ ไฟเข้านะครับ ใช้ได้นะครับ ในสมมติว่าเราจะใช้ บลูทูธนะครับเรากด นะครับ ขึ้น B E นี่ก็บลูทูธครับ แฟลชไดรฟ์นะครับบลูทูธนะครับ บี สาม ได้หมดนะครับ นี่เราไม่ได้ต่อบลูทูธครับ ตัวนี้มิกเซอร์ไฟเข้าแล้วนะครับ เรามาเปิดแอมป์ครับ ตอนนี้ไฟแอมป์เปิดแล้วนะครับแอมป์ ผมจะไม่ปรับนะครับผมยกการปรับทั้งหมดขึ้นมาไว้บนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มาไว้บนมิกเซอร์ทั้งหมดอันนี้คือปรับไว้อยู่แล้วนะครับ เราจะยกเราไม่ต้องยุ่งครับเราเพียงเว็บ เปิดแค่ volume ทิ้งไว้นะครับ เรายกเครื่องเล่นทั้งหมดขึ้นมาไว้บนนี้นะครับ อีกทีนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ ปกติเราปรับ ที่แอมไว้แล้วนะครับ แต่วันนี้เรามีมิกเซอร์มาเพิ่มครับ เราก็จะยกการปรับทั้งหมดขึ้นมาไว้ ไว้ใส่กับมิกเซอร์ครับอันนี้ก็คือปรับได้ปกตินะครับเราเราจะปรับเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่ยุ่งกับมันครับเราจะมาโฟกัสที่มิกเซอร์นะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมา เปิดแบบต่อสายโทรศัพท์นะครับ แล้วเราเร่งที่โทรเร่งที่โทรศัพท์ให้เต็มก่อนเลยนะครับเร่งที่เสียงที่โทรศัพท์ให้ให้สุดเลยนะครับ เสียงมาแล้วครับ เมื่อกี้เราผมเปลี่ยนสายแจ็คเมื่อกี้สายมีปัญหานิดหน่อย ช่องนี้ครับสำหรับต่อสายโทรศัพท์ เร่ง เราลองมาปรับเกณฑ์ดูก่อน ปรับเกณฑ์นี้ปรับไว้ที่ครึ่งเดียวพอนะครับ สิบสองนาฬิกา กลางแรมครับ เมนหลักนะครับ volume main ทั้งหมดครับเราจะปรับไว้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  ไว้เต็มก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าสัก สิบห้านาฬิกาแล้วเราก็มาเร่งที่ช่องนี้เอาก็ได้นะครับ เบสครับเบส ข้อดีของ ของมิกเซอร์นะครับ คือเราจะได้เบสกลางแหลมเพิ่มครับ จากปกติแอมป์ที่เรามีอยู่ครับ ก็จะใช้ตัวนี้มาเพิ่มเบส เพิ่มกลางแหลมได้ครับ และเพิ่ม option ในการเล่น ก็ถือว่าสมราคาครับมิกเซอร์ขนาดจิ๋วแต่แจ๋วครับ ราคาแปด เก้าร้อยครับ กรณีใช้บลูทูธนะครับ เราก็จะกดนี่ได้นะฮะ กดไปที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราก็เปิดบลูทูธโทรศัพท์เชื่อมหาแล้วก็เปิดที่บลูทูธนะครับ ตัวนี้เราก็มากดตัวนี้ก็ได้นะ สมมติเราใช้บลูทูธนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่สายชนิดนี้เราก็กดกดลงไปนะครับ แต่ถ้าเราใช้เปิดเพลงแบบสายแจ็คเสียบตู้โทรศัพท์แล้วก็กดขึ้น นะครับ ถือว่าสุดยอดครับ สมราคาครับ ได้เสียงที่ดีขึ้นนะครับ ได้เสียงเบสหนักขึ้นนะครับ ได้ กลางแหลมเพิ่มขึ้นนะครับ ได้ลูกเล่นขึ้นนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝาก ติดตามครับอาจารย์แย่ครับ BOONLERT SUB BASS ฝากติดตามช่องมาด้วยครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ